ชีวิตตัวเองไปด้วย มาในอีกลุคหนึ่งนะคะ วันนี้วันอังคารเนาะ อยู่แบบพอเพียงพึ่งพาตัวเองมันก็ดีนะคะ พึ่งพาตัวเองมันก็ดีแบบนี้ เรียน ก็อยากจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะว่า วิวที่ยายสังเกตดูเนี่ย ยอดวิว เหมือนจะดีแล้วนะตอนนี้ เพื่อนเห็นเพื่อนมากขึ้น ไม่รู้ใครขอบคุณมากค่ะที่กดไลค์ให้นะคะ นี่ก็บ่ายสองกว่าแล้วเนาะเมื่อกี้ บ่ายสอง 34ก็ ตอนนี้พยายาม เลยยิ่งเสียงไม่ค่อยดังอยู่ด้วย เพื่อนๆหายเบิด อ๋อ ได้ค่ะ ได้ ไปนิดนึง <laughs> เพราะว่าไปกินบุญมา <laughs> ค่ะ มาลุคนี้ก็เนาะ ดูดีหน่อยนึง บางวันก็ <laughs> หน้าเขียวหน้าเหลืองมา ตอน เผื่อว่าสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้แบบ นิดๆหน่อยๆค่ะ เผื่อว่าสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้แบบ นิดๆหน่อยๆค่ะ เลยค่ะ เสียงฝนดังมากเลยตอนนี้ แต่ยายก็วันละ30นาทีเองค่ะ ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าพูดยังไม่เก่ง ได้ยินอยู่เนาะ ค่ะ ยายก็ เครื่องมือมาหรือยัง <laughs> Isha, you're from Malaysia or Indonesia? ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ อะไรนะไม่สวยจ้า <laughs> สู้ ยายละ ยายละไม ภาษาใต้เขาเรียกยายละค่ะ ยายละอายุไม่เยอะหรอกค่ะ แต่ว่า น่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการรับเพื่อนนะคะ รับเพื่อน เขาจำกัดตรงนั้น ส่วน เราเองหรือว่าภาพ รวมๆ <coughs> มีธรรมชาติด้วย มีเราด้วยเนี่ย ยอดวิวค่อนข้างจะสูงนะคะ ทำนา ปลูกมัน ทำนาปลูกมันปลูกอ้อยกันไปนะคะทาง ตาเพราะมาถ้าไม่มีแว่นเนี่ยหาอะไรไม่เห็นแล้ว ตอนนี้ ตาไปก่อนเพื่อนเลย ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ฝึกทำเรียวอยู่ค่ะ ฝึกอยู่2 เดือนกว่าแล้วคนอื่นเขาน่าจะผ่านกันหมดแล้วแหละ แต่ว่ากะละก็ยัง ไม่ว่าเพื่อนชาติไหนถ้ามาแบบต้องการมาเป็นเพื่อนเราก็รับทั้งนั้นแหละค่ะ ถ้าเราคุยกันรู้เรื่อง สวัสดีค่ะ ใครเนาะทองปูนสีมาศสวัสดีค่ะ ทองปูนจะเข้ากล้องไหมคะ ช่วงเช้าการออกกำลังกายช่วงเช้า เราถือโอกาสให้กำไรชีวิตตัวเองไปด้วย สัญญาณมันตัดค่ะ เมื่อกี้พอดี พอดีฝนตกหนักมากค่ะ ฝนตก เดี๋ยวไม่เป็นไรมันแจ้งชื่อไว้ในนี้แหละค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สองดวงตาที่ดูอยู่ตอนนี้ยายถูกก่อกวนนะคะ ถูกโทรมานะคะ ก็ ในฐานะที่เราเป็นเวลาของเราเราก็ต้องช้าบ้างเร็วบ้าง มันก็ขึ้นกับสถานการณ์นี่ก็เพิ่งกลับมาจากงานบุญ อยู่แบบพอเพียงพึ่งพาตัวเองมันก็ดีนะคะ พึ่งพาตัวเองมันก็ดีแบบนี้ ละหมาดเสร็จเดี๋ยวจะแวะไปค่ะ ไม่รู้ได้ยินเสียงไหมเนาะ Hello, thank you, thank you, my friend. แวะไปให้กำลังใจน้องๆตัวเล็กๆนะคะไปป.1บ้างป.2บ้าง ที่ค่ะทำหน้าที่ของเรา พยายามปรับปรุงตัวเองให้อยู่ จะเข้ากล้องไหมคะ สะดวกไหม สะดวกไหมคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ หนึ่งบ้านนะคะ เป็นบ้าน เป็นเด็กก็ มาแล้วมาแล้ว แล้วตรงนี้เป็นหลังคาเมทัลชีตด้วย ถ้าลงเนี่ยเรียบร้อย ต้องแข่งกับเสียง ไม่รู้เรื่อง Thank you very much. Okay, I can ไม่รู้อะไรพื้นที่ส่วนตัวเนาะเขาเป็นอะไรของเขาอะสวัสดีค่ะเพื่อน Come from where you come from?
วันนี้เพื่อนมาจากต่างประเทศ ทุกคนเกิดมาสวยทุกคน อ๋อ ชื่อยายเล็ก คนนี้ยายละ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทำนาทีไปเนาะ เพราะว่าเราเป็นช่วงเวลาที่ เวลาทำนาทีอยู่ ทำนาที on demand อยู่ แล้วก็รอตั้งค่าอยู่ เหลืออีกสองขั้นนะคะ เหลืออีก ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ถึงจะอ่านชื่อไม่ออกก็ตามนะคะ เนี่ย ก็รับมา ก็รับเพื่อน เจ้าของเพจเนี่ย วิวจะดีนะคะ ช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ เจ้าของเพจเนี่ย วิวจะดีนะคะ ช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ นะ ชงชงสับสนเหมือนกัน ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อน ก็ไม่เหงาแหละ ได้แชร์เลยลืม เดี๋ยวก็แชร์ไป แชร์เยอะก็ไม่ดีนะคะ แวะไปให้กำลังใจน้องๆ ตัวเล็กๆ นะคะ ไป ป.1 บ้าง ป.2 บ้าง สวัสดีค่ะ กำลังคุยกับเพื่อนต่างชาติเลย Thank you. Thank you very much. ก็ทำไปเรื่อยๆ ค่ะ ทำตามหน้าที่ของเรา ถ้าถึงวันของเรา เราก็จะได้จัด ได้ตั้งค่าเอง พูดไทยได้ไหมคะ อินชะ เวลาทำนาทีอยู่ ทำนาที on demand อยู่ แล้วก็รอตั้งค่าอยู่ เหลืออีกสองขั้นนะคะ เหลืออีก นี้โปรตีนประจำบ้านก็ทำหน้าที่ของเขาแล้วนะคะ เขาก็ไข่วันละฟองสองฟองได้เก็บ จะเข้ากล้องไหมคะ สะดวกไหม สะดวกไหมคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับไลค์นะคะ วันนี้ฝนตกฟ้ามัวทั้งวันเลยค่ะ เลย ขอบคุณสองดวงตาที่อยู่ ที่ยังอยู่แล้วก็ หรือว่าดวงตาที่ไม่แจ้งนะคะ ขอบคุณ มีความสวยเหมือนกันทุกคนแหละ สวยแตกต่าง ความสวยเนี่ย มีธุระอะไรอีก เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ ใครเนาะทองปูนศรีมาศสวัสดีค่ะ ทองปูนจะเข้ากล้องไหมคะ ช่วงปิดเทอมเด็กก็เข้าพิธี ทางศาสนาเหมือนเดิม ก็ไปให้กำลังใจเด็กนะคะ พูดไทยได้ไหมคะ อินชา ตอนนี้เสียงฝนลงมาหนักเลยค่ะ ทางนี้ฝนลงหนักมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ ตอนนี้พยายาม Hello very good friend Isha you เงียบจริงๆเลยวันนี้ ขัดข้องทางเทคนิคหรือเปล่า หรือว่ายังไงเพื่อนติดงานหรือ ได้ชื่นชมธรรมชาติไป สุขภาพก็ได้นะคะ ถือว่า สัญญาไว้